ละเที่ย เอ๊ย มาเดือนละสองเที่ยบ่อาจารย์
เออ
มาใกล้ใกล้เลขออกแม่นบ่ค่ะ
สิมาสิบสี่สิบห้านี่ละแต่ว่า สิบห้านี่ ได้แน่นอน เขาก็สิว่าว่าสิบสี่สิบห้าซื่อๆแต่ว่าสิบห้าชั่ว
อืม อ๋อ
คือสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละก็สามสิบเอ็ดมีสามสิบมีสามสิบเอ็ด
อืม ๆ
ก็ชั่ว เดือนใดมีสามสิบสามเอ็ด
ส่วนมากเพิ่นสิมาก่อนเลขออกสองมื้อหรือมื้อหนึ่งซี้บ่อาจารย์
มือหนึ่งซ้ำมือหนึ่ง
มื้อหนึ่งซ้ำ
มือเดียว
อืมมันเป็นเลขจั่งใดเลขวงในบ่ฮึ
อืม จักจังหวะ
มันคือชัวร์แท้
บ่ฮู้จักบ่มั่นใจบางนี่ล่ะ
อืม
งวดก่อนมัน สามสองเจ็ดนี่ ก็สิว่ามัน
สามสองเจ็ดก็สามตัวตรงตรงเลยเดะ
ตรงบ่มันออกสามเจ็ดสอง มัน
เออมัน มันออกสามเจ็ดสองเนาะอาจารย์เนาะ
เออสามสองเจ็ดให้มาตรงตรงจังซี่
ให้ ให้มาสามสองเจ็ดมันออกสามเจ็ดสอง
เออกะซ้ำตรงละมันถือกันเบิดสุโต
ค่ะ ค่ะ
มันโจดไว้ก็บ่ผิดหวังแหม
ค่ะ อืมแต่ว่าข้อมันก็ดีอยู่
อืม
เลขเพิ่นมาน้อยโตเนาะ
มันหน่อย
แต่ว่าข้อเสีย
งวดวังหันผัดมา มากันหน่อยอยู่มานั่งเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปด
ค่ะ
กับสี่สามเจ็ด
อืม สี่สามเจ็ด
ก็เอาสี่สามเจ็ดละมามาพิจารณาหมู่นั่นบ่พิจารณานะเพราะว่าตัวว่ามักเลขเก้า
อ๋อส่วนมากเลขเพิ่นสิเข้าสิเข้าสามตัวบน สิเข้าสาม สิเข้าบนแม่นบ่อาจารย์
สีเข้าบนแต่เก้าของเราก็ได้
อ๋อ
แต่ว่ามันให้สี่สามเจ็ดมานี่ ก็คิดว่าอยู่สี่สามเจ็ดนี่ บ่เป็น
ค่ะค่ะ
เป็นเป็นก็สิเป็นตัวหลอกในนี่ตัวดอกในละ
ค่ะ หลักร้อยเลยบ่มาแม่นบ่คะ
หลักร้อย บัดนี้มาออกสามเจ็ดตรงนี่แม่บนเงินแห้ง
มันออกศูนย์สามเจ็ดเด้ออาจารย์
มันออกศูนย์สามเจ็ดก็ยังว่าสามเจ็ดมันตรง
อืม
ก็เลยว่าว่าสามเจ็ดนี่เปิด
ค่ะ
ก็บอกให้ซื้อย้อนทับกันกับเลขผีนนะ เลขผูกก็ตายเลขปลาโล่งเขาศูนย์สามเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เขาบ่แน่งตึกกลับอันนี้บางนึงซื้อห้าสิบบาทมันก็ได้สองหมื่นปุ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเลขสองตัวเขาว่าขาย
ค่ะ ค่ะ
ขันใจขายก็ขายเครื่องค่า เขาเล่นนำบักนั่นเลยซื้อ
บ่คันมันเลขเพิ่นมานี่ มาวันที่สิบห้านี่ คันไปโต อั่น โทมกับเลขดังนี่ ลอตเตอรี่ก็ซื้อบ่ทันเดะเนาะอาจารย์เนาะ
มันเบิดแล้ว
ลอตเตอรี่ก็
ลอตเตอรี่แม่นบ่
ซื้อบ่ทัน มันได้ก็ได้แต่ใต้น้ำเนาะ <chuckles>
เออใจน้ำอันอันอันบักหวยนี่โอ้บักลอตเตอรี่มันเบิดแล้วล่ะ
อืม ค่ะค่ะ
หาไปโทมกับเลขเป็นซี่เป็นหาเป็นหยังนี่แนวมันเบิดไว้
ค่ะค่ะ
อันที่ยังกับศูนย์ศูนย์สินสินไปจังซี่ล่ะกันยัง
อืม
คาดว่าจังเห็นมื้อนี้น้ำลอตเตอรี่เขาหาขาย
ค่ะ
มีแต่ศูนย์ศูนย์ยัง
แต่ว่าเซียนนั่น
หมู่อื่น
เซียนที่อาจารย์ไปหานี่ ที่ว่าเพิ่นเคยให้ตัวท้ายตัวใดมานี่ เห็นเพิ่นบ่คะ
อันหมู่นี่ล่ะบ่บัดบัดว่าบ่ทันได้เฮ็ดที่หมู่นี่ล่ะหมู่บ้านนครเนี่ย
ค่ะ บ่ทันเฮ็ด
นั่นล่ะก็เลยว่าบ่ทันได้เขาว่า
ค่ะ
ธรรมดาเขาก็สิเฮ็ดเมื่อใดก็สิได้ล่ะเบิ่งท่งเขาบ่ของแต่ละก็เลยบ่สอเขาอีกนะ
แต่ว่าเลขที่เพิ่นเอามาที่เพิ่นเข้าประจำนี่ ก่อนมื้อเดียวหนึ่งบ่อาจารย์
ก้อนมือเดียว
อืม
กันสิบสิบหกกับสิบห้าละ
อืม
กันสามสิบเอ็ดกับสามสิบเอ็ดกันสามสิบกับสามสิบน่ะ
อืม
เดือนจังหนึ่งสามเอ็ดสามสิบ
เดือนใดมีสามสิบมื้อก็ต้องไปเอาวันที่สามสิบ
สามสิบ
แต่ว่างวดใดออกวันที่สิบหกก็ต้องไปเอาวันที่สิบห้า
สิบห้า
สิบห้านี่ตอนแลงหรือตอนเช้าอาจารย์เป็นตา อั่น
ก็
เขาเจ้าซื้อทันบ่
เอาปัดบ่ได้นั่นไปมันสิบ่แต่ท่านอยู่ติฮะ
ค่ะ
มันบ่เกินเที่ยงดอกเขาสิให้
อืม
เขานำมาขายเช้าล่ะขายของ
ซุเที่ยอาจารย์ไปหาเพิ่นตอนแลงบ่คะ วันที่สิบห้านี่
เมื่อนั่นเมื่อผมไปนั่นเขาบัดไปผมไปวันที่มันออกไหมวันที่หนึ่งที่ว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
วันที่หนึ่งเขาได้มาแล้วเลขนั่นเขาเลขเขาเขียนใส่กระดาษไว้ให้หรอก
อืม อืม อืม
เขียนใส่กระดาษขายของ
แต่ว่างวดผ่านมาอาจารย์บัดไปวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง พอเห็นสี่สามเจ็ดก็ได้ขึ้นตัวนี้ละเพราะวัดวัด
อ๋อเพิ่นเขียนไว้ให้เลย สี่สามเจ็ด
เขียนไว้หาให้เลยมีสี่สามเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าแปด
ค่ะ
ตก
แล้วงวด งวดที่ออกสามเจ็ดสองน่ะเพิ่นเขียนให้หลายโตจั่งซี้บ่
บอตัวเดียวเลยพะนะ
ให้โตเดียวโคโล
เป็นคำพูดเขาเว้ากันเอาเลย
อืม อืม
คืองวดอัน
สามสองเจ็ดเลย
สามสองเจ็ดนั่นเขาให้ตัวเดียว
มันออกสามเจ็ดสองเนาะ
มันออกสามเจ็ดสองอ้อยก็เลยได้จังจีนะ
อืม
โอ้ยมันซื้อว่าเป็นแกว่า
หนูมักนี่หนูมักว่าเลขเพิ่นมาน้อยแหมอาจารย์เนาะ
เนาะ
เลขเพิ่นน้อยแม่น
กันแม่นน้อยโต
แม่นลงทุนก็บ่ได้ลงทุนหลาย ถูกก็คือถูกบ่ถูกแล้วก็แล้วไปเนาะ
แม่น แม่น
เลขน้อยที่ว่าข้อเสียคือเพิ่นมาจ้อมื้อโพดเนาะ
แม่น
มาวันที่สิบห้าหรือมาวันที่สามสิบจั่งซี้เนาะ
ให้ตั้งโตว่าติด ที่จริงกันซื้อกันออกมาจากครึ่งครึ่งในสิบหามือออกมาจากเจ็ดแปดมือ
อาทิตย์เนาะ มาก่อนอาทิตย์หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะพอดีเนาะ
เออก็สิมีเวลาเฮาได้ซื้อหวยทัดแน่
ค่ะ
หวยมันที่ท่านนะ
ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออิหยังได้เนาะค่ะเนาะ
กันนี่เศษอีกสองสามมือมันหวยเบิดแล้วจังเดี๋ยวนี้หวยมันเบิดแล้วไหม
ค่ะ ค่ะ
อันอันโอ้อันลอตเตอรี่ไหม
ลอตเตอรี่มันซื้อบ่ทัน
มันเบิดแล้วมันเหลือแต่ศูนย์ศูนย์หน่วยเห็นมือนี่ล่ะเห็นกองแค่ไพ่ขาย
อืม แต่ว่าอาจารย์ไปหาเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ยังยืนยันว่าวันที่สิบห้าแม่นบ่คะ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้านี่ได้อยู่ดอกอาจารย์อยู่ก็บอกซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ คือหนูติดตามนี่หนูว่าเลขเพิ่นบ่น้อย เอิ้น เลขเพิ่นบ่หลุดแหมค่ะ เข้าซุงวด
อืม
แต่ว่าบางครั้งก็เข้าสามตัว บางครั้งก็เข้าสองตัว
โอ้ย
แล้วก็น้อยคู่เนาะอาจารย์เนาะ
มันหน่อยกูมันหาเล่นบ่นี่ล่ะมันสิประหยัดเงินเฮา
ค่ะ แม่นค่ะสำหรับคนทุนน้อยเนาะ
หน่อยหลาย เออเฮาก็เริ่มต้นเฮาก็บ่ได้เริ่มหลายละ
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกตัวท้ายตัวหยังมาก่อนเลยแม่นบ่คะ
บ่บ่บอกมีแต่นั้นก็เลยบ่สอนนะว่าวันที่สิบสี่สิบห้า
บ่บอกเลย ค่ะ จั่งมาแม่นบ่คะ
หมู หมูเท่านึงบัดถือเก้าหาแล้วบัดถือหมื่นกว่าอยู่จะหลายน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบัดสามเจ็ดเราบ่ซื้อ
ค่ะ
เราบัดถือลางถือน้ำอีแดงพี่เด้มาถือน้ำบ้านเฮาเราก็มาซื้อมือออก
อืม อืม
เท่าจานหลายเท่าบ่มีเมียดอกบ่มีครอบครัว
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ย
หนูมานี่หนูนึกว่าเพิ่นให้อาจารย์มาแต่มื้อพู้นแล้วนะหนูเลยว่าอืม
บ่ได้เมื่อนั้นก็ไปเฝ้ากันกฐินละเมื่อวันที่ห้าที่หกไปเฝ้าอยู่สองมื้อไปเดินห้าแล้วเว้า
ค่ะค่ะ อ๋อเพิ่นยังยืนเพิ่นยังยืนยันคำเก่าอยู่ว่าสิให้อยู่ แต่ว่าให้ก่อน
เออก็ว่าได้อยู่อาจารย์จัง
ให้ก่อนมื้อเดียว
จังปุระสิบห้าจังมามันจังชั่ว
อืม จั่งชัวร์
เออกันมาอังสันกา
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่ถูกซุงวดเนาะ ฟัง ฟังข่าวเบิ่ง
แต่แต่เห็นเห็นมาสองงวดผมเห็นสดสดนี่มาสองงวด
บ่หลุดเลยแม่นบ่คะ
งวดอันสามสองเจ็ดกับงวดนี่แหละสี่สามเจ็ดนี่
ค่ะ
มันผัดออกฟองว่ามัน
แล้วแล้วเก้าเก้าห้าเพิ่นเอามานำกันบ่อาจารย์
บ่มีเก้าหาหรือว่าลืมไปไปสังเกตอีกแล้วก็ไปเมื่อนั้นมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าห้าบ่มี
เก้าหาบ่มีปะนะ
อ๋อ แสดงว่าข้างล่างนี่เพิ่นให้หลักเก้าเลยเนาะ
ให้รักเก้าเลย
อืม หลักนี่บ่ บ่หลุดเลยเนาะ หลัก
ว่ามันชั่วอยู่กันมันหน้าบัดตะกี้
ใกล้มื้อเลขออกแล้วฝันบ่ แต่กี้คือถูกเลขดีอาจารย์เนาะ
ห่วย ตะกี้ก็ฝันได้ที่เจ็ดเจ็ดก็ซื้อเป็นแสนบุนี่งวดนั้นก็ได้
อืมถูกเป็นแสนก็เคยมาแล้วเนาะแต่
เออเฮ็ดไหนก็ถือก็ว่า
ค่ะ
ไปพ่ออยู่กลางทางที่ให้ไปอ้อนเจ้าให้เจ้าให้ซื้อให้นะเบิดเวลาก็ยังได้แสนอยู่มาปั่นก็มู
<chuckles> คันสิถูกแม่นซื้อบ่ทันก็หาวิธีซื้อ
จนเนี่ย มันสีแม่นอยู่บ่ฮะหาสิคันเลขผมนี่คันให้เลขมักเนี่ยผมมักหนึ่งนี่เด้อ
อ๋อ มักเลขหนึ่งบ่ค่ะ
อ่าคันให้บักเบาว่าเว้าใส่กัน
อาอาจารย์มักงวดนี้ว่าเลขมีหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่นว่าเลขมีหนึ่ง
มีหนึ่ง หนึ่งส่วนมากเลขอาจารย์นี่อยู่บนรึอยู่ล่างค่ะ พักหลังนี่หนูบ่ได้มาหาโดนแล้วเนาะ
พักหลัง
หนึ่งบนรึหนึ่งล่าง
งวด กาหนึ่งอยากเป็นบนนั่นแหละตะเก่า
อืม มักเลขหนึ่งบนบ่ค่ะ
อืมหนึ่งบน
ในใจคิดว่าหนึ่งหยังอาจารย์ มักส่วนตัวเนาะ
มักส่วนตัวก็สิมักสิบสี่สิบห้านี่บ่กันว่า
อาจารย์มักมัก อ๋อ มักเลขสิบสี่สิบห้า
บ่กันว่าพ้นทางนั้นหาว่าถ้าว่าเป็นรูปมักมักแน่คือมักสิบสี่นี่ล่ะ
มักสิบสี่สิบห้าสองคู่นี่บ่ค่ะ
เออมักสิบสี่สิบห้า
อืม
มันใจคันเล่นตะเกาคือสมัยถือดีๆนั่นมีแต่เที่ยวไปใส่คนมีตัวเดียวคือหนึ่งมีแต่สิไป
อ๋ออาจารย์ได้หนึ่งมา
ไปสู่กันยังสิไหม
ค่ะ
ไปสู่กันลงกันผู้ละสองร้อยสามร้อย
ค่ะ อ๋อ อาจารย์ได้หนึ่งมางวดนี้
สมว่าซื้อผู้หนึ่งได้หามาผู้ได้หนึ่งมาที่ก็ซื้อสิบห้าห้าสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
กันลงทุนผู้ละร้อยก็สิได้ห้าสิบบาทน้ำกัน
มัก
เออ
หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าเท่านี้แม่นบ่คะ
มักหนึ่งสี่เนี่ย
แต่ว่ารอรอเบิ่งว่าเลขทางพู้นเขาเจ้ามาวันที่สิบห้าสิมาตัวเดียวกันบ่แม่นบ่คะ
กันว่า ไว้กันว่ามากันสิกล้าเล่นเลยเลย
คันว่ามาคือกันนี่แม่นบ่คะ
เออ
แต่ว่าอาจารย์งวดนี้ว่าเลขมีหนึ่ง
กัน มีหนึ่ง
มีสองคู่คือหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าแม่นบ่คะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้ากันก็ว่าหนึ่งสี่หนึ่งห้าบางทีกันเขาว่านั่นก็สิซื้อตัวละร้อยสองร้อยไปเลยนะ
ค่ะ คันซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ
กันว่าบ่ว่ากันสิร้อยคูณร้อยไปซื้อ
ค่ะ
สิบสี่สิบห้า
อืม
ว่าสิเล่นทำนี่หนึ่ง
รอฟังแต่เลขเพิ่นซื่อซื่อแม่นบ่คะ
รอฟังคือกันของเพิ่นมาใส่ กับเลขฝันเจ้าของเลขมักเจ้าของเว่าง่าย
ค่ะค่ะ
มันฝันมันก็จำฝันบ่ได้ทุกเมื่อมัน
อืม
อายุมาหลายแล้วฝันมันก็บ่คือเก่าเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปสอนนักเรียนแล้วหนูว่ามันอาจารย์เป็นตามีเวลาหลายไหมคะ
มีหลายโพดมันจนนอนบ่หลับคันได้หูเมื่อขึ้นมันก็บ่หลับ
<laughs>
คันสมว่า
เป็นตามีเวลาหลายเป็นตา
ตีหนึ่งตีสองจังซี่ก็คันนั้นเราก็บ่หลับเลยดิ มันคันหูเมื่อขึ้น
แต่กี้เห็นหน้าหนูบ่ได้เนาะมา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 เก็งเลขใส่กันโลดเนาะแต่กี้เนาะ
เออ บาดนี่มันโอ้ยตะกี้ของเจ้าก็แน่เนาะของเจ้าก็แน่เป็นนาเสียถือโอ้ยสี่สิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่ล่ะ
<chuckles> อืมมัก
บ่เวียนไปไกลกันวางกัน
หนึ่งห้านี่ตัวกันซื่อๆบ่
หนึ่งหากะโตเจ้าว่ามักนี่ล่ะมามา
หนึ่งห้านี่กันไว้
เออตัวกัน
ว่าอาจารย์มักหนึ่งสี่แม่นบ่ค่ะอืม
เออ สิบสี่สี่สิบเอ็ดเลย กันวางกัน
แต่กี้นี่ อาจารย์กับหนูสิเอามาคนละโตเนาะมาใส่กันเนาะ
แม่น เออ
คือเพิ่นน่ะเพิ่นให้หนูมาน่ะให้สี่ตัวเดียวให้ตั้งแต่
อืม
ให้หลายมื้อแล้ว คือเลขออกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิส่ง
ถ้าว่ากันไปโท่มมื้อนั้นมันติจังติจัง
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าเลขอาจารย์จริงๆมีแค่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าส่ำนี้
ครับกันแม่น
แต่ว่าก็รอเบิ่งวันที่สิบห้าว่าอาจารย์ทางพู้นเพิ่นสิให้ชัวร์ๆเนาะเป็นเลขวงในของเพิ่นเพิ่นสิเอามาตัวใดเนาะ
เออ เออ
จั่งมาจับใส่กันเนาะ
เลขวงในแล้วมันจังสิรู้จักคักปานนั้นเลขสามตัวมานี่แม่
แม่นมันต้องเป็นเลขวงในบ่ซั้น
เลขสิมาฝันซะเมา
ต้องมาให้เป็นอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่อันนี้เลขวงในแม่นอยู่ดอกมันต้องมาก่อนแค่มื้อเดียวจั่งซั้นล่ะ
เพราะว่าขันสิมาจังเฮานี่จังเฮาฝันนี่
ค่ะ
มันบ่ได้เป็นเลขสามตัวปานนั้นดอก
แม่นหนูคิด
บ่เป๊ะปานนั้น
หนูคิดว่าเป็นเลขวงในค่ะ
เป๊ะตัวสามสองเจ็ดมันออกสามเจ็ดสองแม่
ค่ะค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันเบิดแม่
ค่ะ
มันเป็นแต่เงินอยู่เด่น
เนาะอาจารย์เนาะในคลิปนี้ก็สิมีแต่เลขหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าที่ว่าก็รอวันที่สิบห้าอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับครับ ครับ
แล้วหนูสิมาหาอาจารย์อยู่เดะว่า
แต่ว่าเล